ครับผมสำหรับรถที่ กรองอากาศหงายขึ้นลักษณะนี้นะครับ ให้เราเติมน้ำมันนะครับ เข้าไปในกรองไม่ใช่กรองอากาศครับโทษทีกรองน้ำมันเครื่อง ให้เราเติมน้ำมันเข้าไปนะครับ มองเห็นไหมครับ เติมน้ำมันเครื่องเข้าไป เพราะว่ากรองนี่ก็ความจุ ใหญ่พอสมควรนะครับ หลายหลายซีซีนะครับ คือถ้าเกิดเราไม่กรอกน้ำมันเข้าไปเนี่ย กรองว่างเปล่าเนี่ย กว่าที่เวลาเราสตาร์ทเครื่องเนี่ย กว่าที่ เครื่องยนต์หรือปั๊มของน้ำมันเครื่อง มันจะปั๊มน้ำมัน จากท้องอ่างอัดเข้าไปในกรองน้ำมันเครื่องเนี่ย มันต้องอัดเข้าไปให้เต็มกรองน้ำมันเครื่องก่อน มันถึงจะ ผ่านกรองเข้าไป แล้วก็เข้าไปในระบบของเครื่องยนต์นะครับ ในระหว่างที่มัน ปั๊มน้ำมันเข้ากรองอยู่เนี่ย ยังไม่เต็มเนี่ย น้ำมันที่อยู่ ในระบบของเครื่องยนต์ที่จุดหล่อลื่นต่างๆเนี่ย มันจะไม่มีน้ำมันวิ่งไปเลี้ยงนะครับ มันจะมีแค่น้ำมันเก่าที่คาอยู่ ในรถปกติมันจะไม่ส่งผลทันทีครับ แต่ถ้าเป็นรถ ฟิตเครื่องใหม่ประกอบเครื่องใหม่เนี่ย สำคัญเลยครับ อันนี้เราก็ทำเป็นนิสัยไว้นะครับ เพราะว่ารถที่กรองมันหงายขึ้นอย่างเงี้ย มันเติมน้ำมันได้ เวลาเราเครื่องยนต์ทำงานมันก็อัดเข้ามามันก็เต็มแล้วก็ดันไป มันก็ทำงานตามปกติครับ อันนี้ก็เป็นเทคเล็กๆน้อยๆครับ ฝากกันครับ